สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ studio สาระน่ารู้ และวันนี้จะพาไปรู้จักกับ รองเท้าคู่แรกของโลก ที่คุณอาจยังไม่รู้จักหรือไม่เคยพบเห็นมาก่อน แม้ว่าคุณจะดำเนินชีวิตไปอย่างไร แต่สิ่งที่คุณขาดไม่ได้ก็คือรองเท้า และทุกวันนี้รองเท้ายังมีแฟชั่นหลากหลายสไตล์ ไม่ว่าจะเป็นแบบหุ้มส้น ส้นสูง หรือรองเท้าแตะ ที่ไม่ว่าจะไปที่ไหน เราก็ต้องใส่รองเท้าทุกครั้ง ต้องย้อนกลับไปเมื่อ หนึ่งพัน ปีที่แล้ว หรือบางทีอาจจะมากกว่า หนึ่งพัน ปีซะด้วยซ้ำ โดยตามประวัติศาสตร์ที่ได้กล่าวไว้นั้น รองเท้าถูกประดิษฐ์ขึ้นโดยชาวอียิปต์เป็นชาติแรก เป็นที่รู้ดีกันอยู่แล้วว่าชาวอียิปต์รักการแต่งตัวและการดูแลตนเองมากๆ กำเนิดรองเท้าคู่แรกของโลก ซึ่งถือกำเนิดมาเกือบ ห้าพัน ปีที่แล้ว รองเท้าคู่แรกนั้นอาจจะไม่สวยงาม ซึ่งชาวอียิปต์อยู่ในแถบทะเลทรายร้อนระอุ พวกเขาจึงประดิษฐ์รองเท้าสานแบบง่ายๆ โดยการหาวัสดุจากพืชหรือหนังสัตว์มาประยุกต์รวมกัน จะมีรองเท้าของกษัตริย์ตุตันคามัน และกษัตริย์ของพระองค์ก่อน ที่ขุดค้นได้จากสุสานของพระองค์ หรือในพีระมิด จะมีสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์มากถึง สี่สิบสอง คู่ และสำหรับชาวอียิปต์ยังเชื่อว่ารองเท้าคือสิ่งที่มีคุณค่าและความสำคัญ เป็นเครื่องประดับและเครื่องแต่งกายที่สำคัญที่สุดของชาวอียิปต์จะไม่ใส่พร่ำเพรื่อ แต่เลือกที่จะใส่เมื่อมีโอกาสอันสำคัญ และเรื่องราวรองเท้าคู่แรกของโลกก็ได้จบลงไปแล้ว ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะครับ